สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย พี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินแล้วนะคะ ค่ะ สนามบินแล้วนะคะ ทีนี้ก็ พนักงานก็ต้องเนาะเข้าข้างหลังนะคะ พี่น้องเพื่อที่จะทำการตรวจ เพราะว่าสนามบินนานาชาติแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ พนักงานทุกคนต้องได้รับการตรวจ เพื่อ รักษาความปลอดภัยนะคะ ก็คือ ไม่ให้พก สิ่งผิดกฎหมายหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็จะมีการตรวจก่อนเพื่อที่จะเข้าทำงานในสนามนะคะ พี่น้อง ก็จะมีการ เขาเรียกอะไรอะ ตรวจกระเป๋าสัมภาระ เหมือนผู้โดยสารนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าในพนักงานเนี่ยจะต้อง ตรวจในลักษณะที่ว่า คุณพกอะไรมาหรือเปล่านะคะ เช่นมีมีดไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ต้องตรวจเนาะ เพราะฉะนั้น ยายจะต้องมาแต่เช้า เสร็จแล้วก็ พอถึงก็ต้องทำการตรวจก็ใช้เวลานะคะ แล้วก็รอรถจากสนามบินมารับนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรก็ นะคะ นี่ช่วงเช้าๆนะพี่น้องนะ นี่ค่ะ แต่ยายดีนึงคือตรงที่ว่าทำงานกะเช้าเนี่ย เลิกเร็ว นะคะ ก็พอที่จะได้มีได้โอกาสได้พักผ่อนตอนเที่ยงนะคะ เพราะยายทำงานช่วงกะเช้า สี่โมงเช้าก็เลิกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นก็จะโอเคสำหรับยายไทยๆ การที่จะเข้าตรวจก็ต้องเข้าไปในระดับข้างหลัง เดินไกลนิดนึง เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อเวลานิดนึงพี่น้อง เพราะฉะนั้น ยายไทยๆก็ค่อนข้างที่จะ หอบ <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะเข้าประตูทำการตรวจ เพราะตอนนี้เขาสร้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ทำให้ยายต้องเดินไกลนะคะ พนักงานจะเดินไกลนิดนึง ปกติลงจากรถไฟปุ๊บ ก็เดินเข้าตรงเลยก็คือประตูทางตรวจนะคะ แต่ว่า ตอนนี้เดินไกลนิดนึง แต่ก็โอเค เพราะยายเข้าหกโมงเช้าพี่น้อง เข้าหกโมงเช้าตรง เพราะฉะนั้นต้องมาให้เช้าที่สุด ไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับพี่น้อง นะคะ อ่ะก็อะไรประมาณนี้นี่ก็วิถีชีวิตยายไทยๆพี่น้อง เพราะว่า ต้องเตรียม แต่ก็สนุกดีพี่น้องโลดโผนดี ถามว่ามีเวลาพักไหม มี แต่ก็เหนื่อย แต่ก็โอเค สู้พี่น้องสู้ค่ะยายยายสู้อยู่แล้ว ก็ ฝากพี่น้องนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวก็จะทำการเข้าไปตรวจนะคะพี่น้อง ช่องประตูตรวจก็ใช้บัตรนะคะรูดบัตร ถึงจะเข้าได้นะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวยายจะให้ดูนี่นะคะพี่น้อง นี่คือประตูที่ยายจะต้องเข้าไป เห็นไหมคะ นี่คือช่องพนักงานนะคะพี่น้องโอเคนะคะ ตัดตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายด้วยเด้อ เดี๋ยวเจอกันค่ะตอนนี้ตรวจก่อน สวัสดีนะคะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเนอะ